ไอ้ที่เขาแกล้งเราป้าที่เหมือนขอแต่งงานแต่ไม่ใช่ตอนนั้นอะ
อีกแล้วเหรออีกเรื่องนี้อีกเหรอได้ได้ได้
อันนี้ตอบไปยังอันตอบไปแล้วเนาะ
ตอบไป
ตอบแล้วตอบแล้ว
ตอบไปแล้ว
แล้วตอบไปแล้วงานช่องแปดนะ
ได้ค่ะ แต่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 ก็
อันนี้งานกับ
อ่ะไปต่อเลย
แต่ก็ได้เพราะไม่มีเรื่องอื่น
อาหนูนาค่ะ
มีมีฝั่งนู้นเขามี
<laughs> ไม่มีประเด็นบอกแล้วไม่มีเรื่อง
ห้าสี่สามสองหนูนาค่ะร่วมงานวันนี้ค่ะกับ
ไปพูดถึงเลย
Uniqlo ค่ะ
ค่ะวันนี้ดีใจค่ะที่ได้มาร่วมงานกับทาง Uniqlo ด้วย ก็เป็นการอ่ามาเจอพี่ๆหลังจากที่ไม่ได้เจอมานานเนาะ <laughs>
เพราะว่าหนูนาชอบไปเที่ยว
นานแค่ไหน
ค่ะทำคอนเทนต์ไง
อ๋อ
เราเป็นยูทูบเบอร์
เออ
อ๋อทำงานทำงาน
อ๋ออะไรขนาดนั้นแล้วใช่ทำงานใช่ค่ะ
ค่ะ
อย่างคอลเลคชันนี้เป็นไงบ้างคะ
คอลเลคชันนี้นะคะก็จะเป็นเรียกได้ว่าเป็น
ถูกใจไหม
ยู ที ก็คือเป็นเสื้อที่มีการอ่าสกรีนลายลงในเสื้อยืดนะคะไม่ว่าจะเป็นลายการ์ตูนลายหนังลายอะไรนะคะ ก็ร่วมกับทาง ยู ที สามารถซื้อได้ทาง Uniqlo ค่ะ
เออหนูนาไม่ได้ออกมานานเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็คือเป็นทำคอนเทนต์เต็มตัวเป็น creator เลยหรือยังไงลูก
เป็นละครเป็นทำคอนเทนต์ทั่วไปร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่ได้ออกมาตั้งแต่ช่วงโควิดก็ยังไม่ได้รับประมาณอีเวนต์เลย
เออ
แต่งานละครก็ห่างหายไปจากหน้าจอหลายปีเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ ละครหนูถ่ายปีกว่าแล้ว
เออ หนูนาบอก
ถ่ายค่อนข้างนานเรื่องนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ส่วนส่วนหนังอันนี้ถ่ายเสร็จแล้วแต่ว่าน่าจะให้เห็นกันได้ประมาณช่วงปลายปีนี้ใช่ค่ะ
เลือกเลือกรับมากขึ้นไหมคะหนูนากับละครแล้วก็หนังอย่างเงี้ย
เลือกเลือกรับพอสมควรค่ะ เพราะว่าอายุก็เริ่มเริ่มแก่แล้ว
อุ้ยไม่
เออ
<laughs> ก็รับทีละเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำทีละอัน
อืมเพราะอะไรครับเหตุผลก็คือเพราะเราต้องทำ creator ของ
ใช่ค่ะเพราะต้องทำแบบ
ยูทูบเราด้วย
คือจริงๆมันก็ต้องทำหลายอย่างควบคู่ไปเนาะต้องทำทั้งโซเชียลด้วยทั้งยูทูบโซเชียลหรือว่าทางอ่า ไออืมไม่พูดใช่ไหมเนาะ <laughs> ก็ทางอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายอย่างด้วยแล้วก็มาทำละครด้วยเพราะว่าด้วยยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปก็ต้องทำหลายๆอย่างให้มันควบคู่กันไปด้วย
เออ เออ
อันนี้คือหนูนาหนูนาเข้าไปอยู่ในเบื้องหลังมากขึ้นเหรอ
คะ
เข้าไปอยู่ในเบื้องหลังมากขึ้นเหรอ
ยังอยู่เบื้องหน้าอยู่ค่ะแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ออกทางช่องฟรีทีวีใช่ค่ะ
อืม
คนเข้าใจผิดเยอะไหมเพราะว่าหลายๆคนเห็นว่าหนูแบบอัพ story ไปท่องเที่ยวถ่ายรูปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยแบบเอองานแสดงแบบว่าทำไมแบบถ่ายแบบไม่ทำไม่ทำแล้วหรออะไร
ไปเที่ยวเยอะใช่ค่ะ จริงๆไม่ได้รับละครมาสองปีใช่ค่ะแต่ว่าปีนี้ก็กลับมารับละครแล้วก็จะมีปีนี้น่าจะได้มีผลงานหลายๆอย่างออกมาให้ให้ชมกันเยอะๆเลยค่ะแต่ว่าก็ทำทีละเรื่องเหมือนเดิมค่ะ
อืมอืม
เราไปเที่ยวบ่อยไป
หลายคนเข้าใจผิดว่าอิ่มตัวแล้ว แต่ยังไม่ได้อิ่มตัวใช่ไหม
เราจะไม่อิ่มตัวหรอกค่ะถ้าเรามีหนี้สิน
โอเค
หนูบอกเลย
ยังมียังมีอะไรอีกคะต้องจ่ายค่าค่าบ้าน
ค่ะ เฮ้ยเราต้องมีเรื่อยๆค่ะ
อ่าก็ซื้อ
เก็บเงินไปเที่ยว
<laughs> เราต้องมีเพิ่มเรื่อยๆ
เรื่อย
ต้องเก็บเงินไปเที่ยวด้วยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะที่สำคัญเลยไม่ใช่มันคือการทำคอนเทนต์ไงสุดท้ายเราก็เป็นอ่าตอนนี้ที่ทำเป็น Mini Couple ก็เป็น content creator เกี่ยวกับด้านการท่องเที่ยวด้วยแล้วก็ไลฟ์สไตล์ด้วยเพราะฉะนั้นเราก็จะทำหลายๆอย่างเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์แล้วก็ท่องเที่ยวด้วยใช่ค่ะ ประมาณนั้นค่ะช่วงช่วงสองปีที่หยุดนอกจากจะหมด passion แล้ว <coughs> ก็มีเรียนต่อแล้วพอหลังจากนั้นร้อนเงินปุ๊บเราก็กลับมารับงานเต็มที่เลยใช่ปีนี้รับงานเต็มที่ค่ะจะได้เจอกันบ่อยๆแน่นอนค่ะ
ๆเอ อ เออ
<coughs> ใช่ค่ะ <laughs>
ทำไมต้องอายตลอดเลยฮะเพราะอะไรฮะ
เขินค่ะ <laughs>
แต่ว่าจริงๆแล้วหลายคนอิจฉาที่หนูนามากเหมือนได้ไปเที่ยวตลอดได้ถ่ายคอนเทนต์ด้วยคือได้เงินด้วยอ่ะแต่ว่าก็ได้เที่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ จริง ๆ แล้วเนี่ยต้องบอกว่า อืม มันจะเป็นช่วงก่อนหน้าที่หายไปเหมือนช่วงหาตัวตนเนาะ จากการที่เรารับงานแต่งานละครเราก็จะไม่ได้เที่ยวเลย
อืม อืมอืม
สุดท้ายเรามาทำเป็น Content Creator ด้านการท่องเที่ยว แต่กลายเป็นว่ามันเหนื่อย เหนื่อยมากนะ เพราะว่าเรา เราไปเที่ยวแล้วเราไม่ได้เหมือนไปเที่ยวจริงๆ มันต้องทำงานไปด้วย
อืม
มันต้องคิดมีคอนเทนต์ มีนู่นมีนี่ หรือบางอันมีลูกค้าเข้า เราก็ต้องทำให้ได้เต็มที่ใช่ค่ะกลายเป็นว่ามันก็เหมือนเหนื่อยเหมือน
เออ
ๆ กัน แต่ด้วย แต่ด้วยหลาย ๆ อย่างเราก็รู้สึกว่า เออ ด้วยยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไป ตอนเนี้ยกลายเป็นว่าแพลตฟอร์มงานนอกจากจะเป็นทางด้านฟรีทีวี เรามีหลาย ๆ ช่องทางให้เลือกมากขึ้นนอกจากนั้นช่องทาง
ค่ะ
Social เนี่ยเราก็ต้องพยายามพัฒนาให้มันได้เยอะ ๆ มากขึ้น เยอะมาก
ช่วงที่หมด pas ช่วงที่หมด
ๆเลย
passion เป็นความรู้สึกแบบไหนแบบอยากเลิกจากวงการไปเลยไหมหรืออยากหาอะไร
บอกตามตรงเลยเป็นช่วงไม่มีหนี้สินค่ะ <laughs> มันเหมือนเป็นช่วงที่เราไม่มีหนี้สิน
<laughs> สบายสบายเหรอ
เหมือนเราทำงานมาเยอะ ๆ แล้วเราพอเราปลดหนี้ เราก็เลยไม่ทำอะไรเลย อยู่บ้านนอนเล่นเกมอ่านหนังสือการ์ตูนทำ
อืม
ๆ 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 แต่สุดท้ายแล้วก็มานึกขึ้นมาได้ว่า เฮ้ย เงินจะหมดแล้วนี่นาทำงานดีกว่า อะไรอย่างงี้ <laughs> ประมาณนั้น ไม่ใช่แซวเล่นค่ะ ก็เหมือนกับว่าช่วงนั้นไปเรียนต่อป.โทด้วย ตอนนี้ก็จบแล้ว หนึ่ง ตัวนะคะ อีกตัวหนึ่งก็ป.โทอีกตัวกำลังจะพยายามกระเสือกกระสนอยู่
โห ปอโทสองใบเลย
สองใบค่ะ ใบหนึ่งน่าจะรับปริญญาเร็ว ๆ นี้ค่ะ
ใบแรกนี่เป็นสาขาอะไรคะหนูนา
บริหารธุรกิจค่ะ
ใบที่สองเหรอคะ
ใบที่ สอง เป็น อ่า Anti Aging ค่ะ เอ่อ
อ๋อ
การแพทย์ชะลอวัยใช่ค่ะ
อันนี้เราตั้งใจสู้ให้แบบสองใบเลยไหมหรือว่ามันบังเอิญเข้ามาพร้อมกันหรือ
มันบังเอิญค่ะ เข้ามาพร้อมกันด้วยความที่เราบอกว่าก่อนหน้าเนี้ยเราเล่นแต่ละครเนาะ มันเลยทำให้เหมือนแบบเราอยากลองไปทำอย่างอื่น หนูเลยไม่รับละครเลย สอง ปี แล้วก็ไปลองทำอย่างอื่น เรียนต่อป.โท มาทำเป็น Content Creator ดูซิว่ามันจะดีไหม กลายเป็นว่าก็ได้มาเรียนเยอะเลย แล้วก็ Content Creator ตอนนี้ก็ช่องก็ถือได้ว่ากำลังเติบโตค่ะ แต่ก็ต้องเติบโตต่อไปอีก ก็ฝากด้วยนะคะ ป.โทใบแรกจบแล้วค่ะ เดี๋ยวจะมีรับปริญญาเร็วๆนี้แต่ว่า
เหมือน
ป.โทใบที่สองเนี่ยถูลู่ถูกังอยู่
เหมือนเป็นการค้นหาตัวเองใช่ไหมคะหนูนา
<laughs> ถูลู่ถูกังกับอาจารย์อยู่ ใช่ค่ะ โดยการค้นหาตัวเอง แล้วก็มีช่วงโควิดเข้ามาด้วย ทำให้ตอนนั้นเราก็รู้สึกว่า อืม อยากไปลองทำอะไรอย่างอื่น แต่สุดท้ายก็ทำให้ได้รู้ว่าสิ่งที่เราชอบจริง ๆ มันคือการร้องเพลง
อ
ใชื
ม่
ก็เลยกลับมาปีเนี้ยตั้งใจว่าจะกลับมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการร้องเพลงเยอะมาก ๆ ใช่ค่ะ
เออแล้ว comeback กลับมายังไงอะคะหนูนะเพราะหลายคนแบบว่าถ้าหายหน้าไปนานๆอะไรเงี้ยเนาะมันก็จะมีคนใหม่เข้ามาหรือแบบอาจจะเงียบๆไปอะไรเงี้ยเราเรามีวิธีการยังไงในการแบบว่ากลับมาที่จะแบบหนูจะกลับมารับงานแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็บอกทางพี่ ๆ เนี่ยแหละค่ะว่าหนูกลับมา
<laughs> บอกผ่าน
บอก
ไม่ใช
สื่อ
วันบอกวันสื่อ่เลย
แซว แซวค่ะ คือก่อนหน้าเนี้ย คือมันจะมี สอง แบบก็คือแบบในโซเชียลโซเชียลเนี่ยจะเห็นเราบ่อย
อืม
เพราะว่าเราจะรับงานทางโซเชียลเยอะมากที่ผ่านมา
อืม
แต่ว่าทางฟรีทีวีหรือทางช่องทางที่มันเป็นตลาดค่อนข้าง mass เนี่ยจะไม่ค่อยได้เห็นเรา เพราะว่าเราจะไม่ได้รับละคร แต่ตอนนี้พอเรากลับมารับละครด้วยทำตรงนี้ด้วยทำสองอย่าง balance ให้มันควบคู่กันไปได้ ไม่เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นว่าจะค่อยๆเห็นภาพกันมากขึ้นค่ะและส่วนปีนี้ก็กลับมาขยันอยากทำงานค่ะก็
อืม
เออ แล้วมันมีความนอยไหมหนูนาพอเราหายไปอะไรอย่างเงี้ยกลัวแบบคนจะลืมผลงานหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผลงานเก่าๆของเรามันก็มีกลับมา
ใช่ก็เลย
on บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ คนก็ตามเยอะ คนตามเยอะเลยค่ะว่าทำไมไม่เล่นละคร ทำไมไม่ร้องเพลง คนชอบแบบอยากให้กลับมาร้องเพลง ซึ่งก่อนหน้านี้อย่างที่บอกว่าพอเราเลือกทำโซเชียลเราก็ไม่ได้ร้องเพลงไปเป็น
อืม
content creator ในการท่องเที่ยวท่องเที่ยวท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้
อืม
เออ
ยเยอะมาก และส่วนตอนนี้เราก็เลยรู้สึกโอเค เรากลับมาร้องเพลงบ้างแสดงละครบ้างให้ทุกคนได้หายคิดถึงกันด้วย แล้วก็พัฒนาด้านโซเชียลไปพร้อมๆกันให้มันทันยุคสมัย
เร็วๆ
แล้วมันต้องสู้เยอะกว่าเดิมไหมล่ะเพราะว่ามันมีนักแสดงเกิดใหม่แล้วมันต้องมีศิลปินเกิดใหม่ขึ้นเยอะอะไรอย่างเงี้ยหนูนา
เร็ว
โอ๊ยต้องบอกเลยว่า ทางด้านการร้องเพลงกับการแสดงเนี่ยยังประมาณหนึ่งนะคะ สิ่งที่หนูรู้สึกว่าต้องสู้แบบหนักมากก็คือทางด้านโซเชียลอันเนี้ยเพราะว่าหนูต้องบอกเลยนะ
เออ
เป็นตัวแทนของ content creator หลายๆคนเลย การที่จะทำ content create และครีเอทีฟงานเนี่ยมันมันมันเหนื่อยเพราะ
มันเหนื่อย
อืม
ว่าเวลาเรารับบทเป็นนักร้องหรือนักแสดงอะเราเอาตัวเองเข้าไปสวมในบทบาทนั้น แต่ content creator เราต้องคิดขึ้นมาเองจากตัวเราใช่มันต้องใหม่ตลอด
ต้องใหม่ตลอด
อันเนี้ยเหนื่อยกว่าการเป็นนักร้องนักแสดง
แล้วอย่างงานเพลงที่จะกลับมานี้จะทำในแพลตฟอร์มตัวเองหรือว่าอยู่กับค่ายหรืออยู่กับอะไร
คือ
ตอนนี้มีกลับมาทำเป็นเริ่มจากการเป็นคอนเสิร์ตละครเวทีก่อนค่ะ แล้วหลังจากนี้ก็มีการพูดคุยกันว่าอาจจะมีการทำนู่นทำนี่ แต่เดี๋ยวรอให้ทุกอย่างพัฒนาไปเป็นรูปเป็นร่างเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกัน
อืมแต่ก็เรียกว่าตอนนี้คือก็ยังเป็นอิสระเนาะกับหนูนา
ได้ค่ะ เป็นอิสระค่ะเป็นอิสระแล้วก็ทำงานร่วมกันได้ทุกที่ค่ะ
อืม อ่า
อย่างคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ล่ะคะหนูนาคะ
คอนเสิร์ตเป็นคอนเสิร์ตอ่าคอนเสิร์ตของตัวเองค่ะ หนูนา for the first time in forever ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นคอนเสิร์ตที่ค่อนข้าง niche market ซึ่งเป็นเพลงเกี่ยวกับละครเวที หรือเพลงทางดิสนีย์ที่หลาย ๆ คนเนี่ยอยากจะให้เราร้องหรือละครเวทีที่เราเคยเล่น หรือที่ยังไม่เคยเล่นหรือจะเป็นละครเวทีของต่างประเทศ ที่มันจะมีการแบบอ่าเพลงยาก ๆ นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ
มาจากไมค์เออเคลียร์แล้วใช่ไหม
โอเค
มีค่ะ มีทางอ่าทางทีม Showhopper เป็นคนจัดทำค่ะ เขาก็มีการคุยเรื่องลิขสิทธิ์เรียบร้อย
อืม ลิขสิทธิ์
อันนี้ใหญ่ขนาดไหนครับที่เราวาง
ใช่
schedule
ไม่ใหญ่
ราชมัง
ไม่ใหญ่
ไม่ แรงอยู่นะ
เราเพิ่งกลับมาค่ะ คือหนู หนูบอกทาง Showhopper ตลอดเลยว่าแบบพี่บัตรจะขายได้เหรอ
เออ
เพราะเรารู้สึกว่าคนเนี่ยมันไม่ได้เห็นเราร้องเพลงนาน
อืม
เออ
คนจะจำได้เหรอว่าเราร้องเพลง คนอาจจะคิดว่าเราร้องได้เป็นเพลงป๊อปธรรมดา คนจะเชื่อเราไหมที่เราไปร้องละครเวที
เออ
ทาง Showhopper เขาบอกว่าขายได้ ต้องต้องขายได้เชื่อพี่
เออ อืม
ตอนนี้ก็ฝากด้วยนะคะ เปิดเพิ่มรอบแล้วสำหรับวันที่แปดใช่ค่ะ
จริงเหรอเปิดหรอ
เออ
เพิ่มรอบแล้ว
แสดงว่ากระแสตอบรับดีไง
ใช่ อย่างไม่น่าเชื่อขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่ยังจำกันได้อยู่ว่าเรายังชอบการร้องเพลงและยังคอยยังคอยติดตามแล้วก็คอยให้กำลังใจว่ากลับมาร้องเถอะกลับมาร้องได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าเป็นการต้อนรับอย่างเป็นทางการเนาะ
ที่ไหนที่ไหนหนูนา จัดที่ไหนนะ
ใช่ค่ะ จัดที่ Grand Hyatt ค่ะ ใช่ค่ะ
หนึ่งบทเพลงหน้าไมค์แบบว่าเรียกน้ำจิ้มอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
เออ
ได้เหรอได้ไหม
สัก
ได้เหรอ
ถือเป็นการ
<laughs> ได้ไหมล่ะ
ตอนเนี้ยปล่อยไม่ได้เขาปล่อยคอนเสิร์ตได้เขาร้องตรง
ถือ
ได้ไหมล่ะ
นี้ไม่ได้
ถือเป็นการกลับมาอย่างอบอุ่นเนาะหนูนา
อบอุ่นค่ะ เพราะว่าตอนแรกเราจัดอ่าเล็กๆก็คือรอบหนึ่งแค่ร้อยที่ เพราะหนูอะบอกทาง Showhopper ตลอดว่ากลัวไม่มีคนมาดูค่ะพี่อะไรอย่างเงี้ยเพราะเราค่อนข้างไม่มั่นใจตอนพยายามขยายค่ะ แต่ว่าด้วยอ่าไทม์ไลน์อะไรต่างๆเขาเลยขยายเรื่องวันไม่ได้ ก็เลยกลายเป็นหนึ่งวันเพิ่มอีกรอบหนึ่งแทนอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่วันเดียวกันสองรอบ
ถือว่าเป็น หนูกลับมาจากมาในรอบกี่ปี
สองปีกว่าเลยนะเอ้ย
ก็เหมือนเท่ากับละครไม่ดิแต่ว่า
ใช่ตั้งแต่ละครเวทีเรื่องล่าสุดหนูก็ไม่ได้ร้องเพลงอีกเลยอะ
เออกลับมาเราไม่ได้ก็สามสองสามสอง
ใช่ค่ะ นานนานเลยนานนานกว่าการแสดงอีกใช่เพราะแสดงเรายังแสดงแต่ร้องเพลงนี้ไม่ได้ร้องเลย
สามต้องสาม โอเค
ใช่
โอ้สามแล้วเนาะ
โควิด โควิดเหงาเลยโควิดร้องเพลงเหงาเลย
ได้ค่ะโอเค
โอเค
จ้าขอบคุณมาก
โอเคค่
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ะ
ลูก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ะอินเสิร์ตจารุณา